พระธรรมของพระเจ้าวันนี้ อิสยาห์บทที่สามนะครับจะใช้ชีวิตอย่างไรเมื่อผู้คนเสื่อมทรามลง ในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะ ประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรให้เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทาง เอเมน เราจะมาอ่านด้วยกันเนาะนี่ก็เป็น คำพยากรณ์ถึงการพิพากษา กรุงเยรูซาเล็มยูดาห์นะครับก็คืออิสราเอลฝ่ายใต้นั่นเองในช่วงเวลานั้นนะครับ แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตของเรา เราจะมาอ่านด้วยกันนะครับข้อที่หนึ่งเป็นต้นไป เพราะดูสิองค์เจ้านายคือพระยาเวห์จอมทัพจะทรงนำให้ขอไปจะทรงนำไปเสียจากเยรูซาเล็มและจากยูดาห์ ซึ่งสิ่งหล่อเลี้ยงและการจุนเจือคือสิ่งหล่อเลี้ยงทั้งหมดซึ่งเป็นอาหารและสิ่งหล่อเลี้ยงทั้งหมดซึ่งเป็นน้ำดื่ม นักรบและทหารผู้วินิจฉัยและผู้เผยพระวจนะ ผู้ทำนายและผู้ใหญ่อันนี้ก็คือพวกโหรพวกทำนายเป็น พวกที่ พยากรณ์ถึง อนาคตของประเทศตัวเองเนี่ยนะอ่ะคนเหล่านี้นะครับ นายกองและคนมีตำแหน่งสูงที่ปรึกษาและคนเล่นไสยศาสตร์ที่เจนจัดทั้งผู้ชำนาญการ ทำอาถรรพ์ และเราจะทำให้เด็กๆเป็นเจ้านายของเขาและทารก ปกครองเขาทั้งหลายและประชาชนจะบีบบังคับกันและกัน แต่ละคนจะบีบบังคับคนอื่นและแต่ละคนจะบีบบังคับเพื่อนบ้านของตนเด็กๆจะโอหังต่อผู้อาวุโสและคนเลวต่อคนมีเกียรตินะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือพระเจ้าจะให้ คนที่เป็นผู้นำคนที่เป็นผู้ สามารถที่จะพยากรณ์สามารถที่จะวิเคราะห์วินิจฉัย วิเคราะห์อะไรต่างๆได้เนี่ยนะเป็นผู้นำเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็น ผู้ที่เล่นไสยศาสตร์ทำอาถรรพ์คือคนเหล่านี้ วันหนึ่งเด็กๆจะ เด็กๆจะ ไม่เชื่อฟังเขาอะ ทำให้เด็กๆเป็นเจ้านายของเขานะ จะ นะโอหังต่อผู้อาวุโส พี่น้องเรื่องเหล่านี้ก็เกิดขึ้นแล้วแล้วก็เกิดขึ้นอีกและในสมัยของเราก็เกิดขึ้น ถูกไหมครับนะผู้คนคนรุ่นใหม่เนี่ยเขา ไม่ได้สนใจเรื่องเรื่องเหล่านี้อีกต่อไปแล้วแล้วก็เขาก็เขาเรียกว่า แสดงทัศนคติแสดงมุมมองในรูปแบบของพวกเขาต่อผู้หลักผู้ใหญ่ต่อผู้นำนี่ก็เกิดขึ้นนะครับและคนเลวต่อคนมีเกียรตินะคนที่ ทำผิดนะทำชั่ว คนที่อยู่ในธุรกิจมืดธุรกิจสีเทาทั้งหลายในเวลานี้เขาก็ไม่ไม่กลัวคนที่มีเกียรติหรือคนที่มีตำแหน่งเขาไม่กลัว กฎหมายอีกต่อไปแล้วนี่ตอนนี้เนี่ย พี่น้องนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าคนเหล่านี้คนที่มีเกียรติมีตำแหน่งคนที่ มีอำนาจทั้งหลายก็ทำหน้าที่ของตัวเองไม่ถูกต้องไง นะก็ยังเบียดบังกฎหมายอยู่อย่างในพระธรรมของพระเจ้าเนาะเอาเดี๋ยวเราอ่านด้วยกันนะครับนะประชาชนบีบบังคับกันและกันและคนจะบีบบังคับคนอื่น และแต่ละคนจะบีบบังคับเพื่อนบ้านของตนเนี่ยเด็กๆจะโอหังต่อผู้อาวุโสและคนเลวจะ และคนเลวต่อคนมีเกียรตินี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าแต่ละคนก็ทำหน้าที่ไม่ถูกต้องข้อที่หกนะครับเมื่อคนหนึ่งคนใดบังคับพี่น้องของเขาในบ้านของบิดาของเขากล่าวว่าเจ้ามีเสื้อคลุมอยู่แล้วให้เจ้าเป็นผู้นำของเราและซากปลัก ขออภัยและซากหักพังนี้จะอยู่ใต้กำมือของเจ้านี่ ข้อที่เจ็ด แต่ในวันนั้น เขาจะคัดค้านว่า ข้าพเจ้า ไม่เป็นผู้แก้ไขในบ้านของข้าพเจ้าไม่มีทั้งอาหารและเสื้อคลุม พวกท่านอย่าแต่งตั้งข้าพเจ้าเป็นผู้นำของประชาชนเลยนะ ก็จะแต่งตั้งคนที่ มี มีฐานะว่างั้นนะจะมีสติปัญญาหรือไม่มีก็ไม่ได้สนใจนะเขาก็จะแต่งตั้งคนที่ มีเงินมีทองนะในเวลานี้เนี่ยคนใครที่จะ มีเงินมีกำลังที่จะซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงก็ก็จะขึ้นมานะดำรงตำแหน่งพี่น้องครับแต่คนเหล่านั้นก็จะคาดการณ์ว่าข้าพเจ้า คือไม่สามารถที่จะแก้ไขความยุ่งเหยิงของบ้านเมืองได้นะอย่าไปแต่งตั้งเลยอย่าไปเป็นให้เป็นผู้นำเลยนะข้อที่แปดนะครับเพราะเยรูซาเล็มก็สะดุด และยูดาห์ก็ล้มลง เพราะวาจาและการกระทำของพวกเขาล้วนต่อสู้พระยาเวห์กบฏต่อการทรงสถิตด้วยพระสิริของพระองค์ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเยรูซาเล็ม ในยูดาห์แล้วก็ในเวลานี้เนี่ยก็เกิดขึ้นนะ ในทั่วๆไปเลยนะข้อที่เก้าเนาะสีหน้าของเขาทั้งหลายเป็นพยานปลักปลำเขาพวกเขาเป่าร้องความบาปของเขาอย่างเมืองโสโดมและ ขออภัยอย่างเมืองโสโดมพวกเขาไม่ได้ปิดบังเลยวิบัติแก่ตัวเขาเพราะว่าพวกเขานำความหายนะมาสู่พวกเขาเอง จงบอกคนชอบธรรมว่าเขาจะเป็นสุขเพราะพวกเขาจะได้รับผลการกระทำของเขาวิบัติแก่คนอธรรม อย่างข้อที่สิบเนาะ จงบอกแก่คนชอบธรรมว่าเขาจะเป็นสุขเพราะพวกเขาจะได้รับผลจากการกระทำของเขา เอาข้อที่สิบเอ็ดวิบัติแก่คนอธรรมเพราะว่าสิ่งเลวร้ายจะเกิดขึ้นกับเขาเพราะว่าเขาต้องถูกจัดการตามสิ่งที่มือของเขาได้ทำส่วนชนชาติของเรานั้นเด็กๆเป็นผู้บีบบังคับเขาและผู้หญิงปกครองเหนือพวกเขาโอ้ชนชาติของเราเอ๋ยผู้นำของเจ้าทำให้เจ้าหลงทางทั้งทำให้วิถีทางของพวกเจ้าสับสนพระยาเวห์ทรงยืนตัดสินความพระองค์ทรงยืนพิพากษาชนชาติของพระองค์พระยาเวห์ทรงเข้าไปพิพากษาพวกผู้ใหญ่และเจ้านายแห่งชนชาติของพระองค์พวกเจ้านี่แหละที่กลืนกินสวนองุ่นของริบจากคนจน ก็อยู่ในบ้านของเจ้าที่พวกเจ้าบีบคั้นชนชาติของเราและบทขยี้หน้าคนจนนั้นหมายความว่าอย่างไรพระยาเวห์องค์เจ้านายผู้ทรงเป็นจอมทัพตรัสดังนี้แหละ และพระยาเวห์ตรัสว่าเพราะว่าบรรดาธิดาซิโยนนั้นหยิ่งผยองและเดินคอยืดคอยาวทั้งส่งตาหวานเดินกระตุ้งกระติ้ง ขยับเท้าให้มีเสียงกรุงกริ่งองค์เจ้านายจะให้เป็นรอยแผลตกสะเก็ดบนศีรษะของคนของบรรดาธิดาซิโยนและพระยาเวห์จะทำให้หน้าผากของพวกนางโล้น ในวันนั้นองค์เจ้านายจะเอาบรรดาสิ่งงดงามไปเสียคือกำไลข้อเท้า ปัญจุเรศ ตุ้มวงเดือนนี่นี้ ยังไม่รู้เลยว่าแปลว่าอะไรนะเดี๋ยวค่อยหาให้นะครับจี้กำไลมือ ผ้าแถบ นะผ้ามาลากำไลต้นแขนผ้าคาดเอว ผอบน้ำมันหอมตะกรุด แหวนตราและห่วงที่จมูกเสื้อ ออกงานและเสื้อคลุมผ้าคลุมและกระเป๋าถือเสื้อผ้าโปร่ง เสื้อผ้าลินินผ้าโพกศีรษะและผ้าคลุมหน้า แทนน้ำหอมจะมีแต่ความเน่าเหม็นแทนผ้าคาดเอวจะมีแต่เชือกรัด แทนผม คัดจะมีแต่ศีรษะล้าน แทนเสื้องามล้ำค่าจะมีแต่ผ้ากระสอบแทนความงดงามจะมีแต่ความอับอาย พวกผู้ชายของท่านจะล้มลงด้วยดาบและทหารกล้าของท่านจะล้มลงในสงคราม ประตูเมืองของเธอจะร้องไห้และไว้ทุกข์ เธอจะถูกทำลายแล้วนั่งอยู่บนดิน นี่คือการ พยากรณ์การพิพากษาในวันนั้นก็เกิดขึ้นแล้วเนาะ นะ ยูดาห์ก็ ล่มสลายไป ในปี เจ็ดสองสอง ก่อนคริสตศักราชนะครับ นะ พระธรรมของพระเจ้าเปิดเผยแล้วก็ บอกกับเราเนาะ ใน เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเราจะเห็นว่า มีแต่ความเลวทรามความเสื่อมทรามลงไป ในทุกมิตินะประชาชนก็ บีบบังคับกันเองนะผู้นำก็เย่อหยิ่งแล้วก็เอารัดเอาเปรียบผู้คนแล้วก็ ในด้านเศรษฐกิจก็ทำให้คนที่มีเงินมีทองก็ เย่อหยิ่งธิดาซีโยนก็คือ กรุงเยรูซาเล็มก็ เปรียบเหมือนเขาภูมิใจในฐานะในความเป็นอยู่ของตัวเองในพระธรรมของพระเจ้า อิสยาห์ได้ เปรียบเปรยถึงความสวยงามของผู้หญิงความการประดับประดาสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะวันหนึ่งก็จะกลายเป็นซากปรักหักพังวันหนึ่งก็จะกลายเป็นสิ่งเน่าเหม็นวันหนึ่งก็จะกลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเอาแล้วนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะแต่พระธรรมของพระเจ้าบอกกับเรานะท่ามกลางความ เสื่อมทรามเหล่านั้นในข้อที่สิบบอกว่าจงบอกคนชอบธรรมว่าเขาจะเป็นสุขเพราะพวกเขาจะได้รับผลการกระทำของเขาพี่น้องท่ามกลางความ เสื่อมทรามลง แต่จะมีบางคนที่ยืนหยัดอยู่ในความชอบธรรมของพระเจ้าและคนที่อยู่ในความชอบธรรมของพระเจ้าเขาจะได้ พบกับความสุข เพราะพวกเขาจะได้ผลการกระทำของเขา ในพระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราว่าท่ามกลางความเสื่อมทรามของเยรูซาเล็มยูดาห์ พระเจ้าให้คนที่ยังยืนหยัดอยู่ในทางของพระองค์นั้นได้พบกับสันติสุขแท้ที่มาจากสวรรค์ได้มาจากพระเยซู พี่น้องในพระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราว่านะเมื่อ เราดำเนินชีวิตอยู่ท่ามกลางความเสื่อมทรามความย่ำแย่ของผู้คนเนี่ยรอบข้างนี่นะ นี่ เราจะทำยังไงเราจะใช้ชีวิตอย่างไรนะ ขอให้เราเป็นคนหนึ่งที่ ยึดความชอบธรรมของพระเยซูเอเมนไหมครับ ยึดเอาความถูกต้องของพระเยซูยึดเอาความถูกต้องของพระคริสตธรรมคัมภีร์ดำเนินชีวิตถึงแม้คนรอบข้างเขาจะ ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องย่ำแย่แค่ไหนยังไงเรายังยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องเอเมน นะแม้แต่คนแม้คนรอบข้างเขาจะทำตาม วัฒนธรรมแห่งโลกใบนี้นะ ตามเพื่อที่จะตอบสนองความมั่งคั่งร่ำรวยวัตถุสิ่งของแต่เรา อยู่เพื่อตอบสนองพระมหาบัญชาของพระเยซูเอเมนนะครับนะพี่น้องในพระธรรมของพระเจ้าเมื่อเราอ่านแล้ว ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเราแล้วก็นำเรานะอย่างที่บอกก็คือเมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้า เราก็จะต้องยกเอาพระคัมภีร์มานะเราอ่านบทหนึ่งเราก็เอามาเดี๋ยวผมก็เอามาข้อหนึ่งเอามา คิด วิเคราะห์ใคร่ครวญนะ แล้วก็ การใคร่ครวญวิคิดวิเคราะห์ก็ดูว่า มันเป็นเรื่องความบาปเป็นเรื่องพระสัญญาเรื่องของทัศนคติเรื่องของคำสั่งเรื่องของตัวตัวอย่างไหม เนี่ยอันนี้ผมก็ได้เห็นถึง มุมมองทัศนคติในเรื่องของการใช้ชีวิตท่ามกลาง ความเลวร้ายความเสื่อมทรามนะเอามาแล้วก็ตอบสนองนี่นะ ตอบสนองก็จะต้องนะคือประยุกต์ใช้อะประยุกต์ใช้ที่มันจริงๆนะโอเคแล้วก็ประยุกต์ใช้ในขณะที่เราอยู่ในที่ทำงาน นะคนที่ทำงานเพื่อนที่ทำงานเขาเอารัดเอาเปรียบเจ้านายหรือเขาไม่สัตย์ซื่อต่อองค์กรของตัวเองยังไงเราก็ยังสัตย์ซื่อต่อ องค์กรของเรา นะบริษัทของเราหน่วยงานของเรา ถูกไหมครับนะ ไม่ว่าเราทำงานในสภาพของด้านไหนก็แล้วแต่นะเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นเขาว่าจะเอารัดเอาเปรียบลูกค้าของตัวเองนะการที่สอดไส้ สินค้าที่ไม่มีคุณภาพให้กับลูกค้าแต่เราจะไม่ทำตาม เอเมนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทห้างร้านหน่วยงานราชการหรือ เป็นเกษตรกรหรือเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่เราทำอะไรก็แล้วแต่นะเราก็จะทำในสิ่งที่ถูกต้องเนาะเป็นนักเรียนนักศึกษานี่คือการประยุกต์ใช้เนาะ เป็นนักเรียนนักศึกษาถึงแม้ว่าคนอื่นเขาจะ ทุจริตนะการเรียนการสอนการเรียนหรือการสอบเราก็จะ ทำในสิ่งที่ถูกต้องถูกไหมครับพี่น้องเราก็เอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราผมก็เอามาท่ามกลางการรับใช้พระเจ้าที่ ผู้คนหรือความเสื่อมทรามอาจจะดึงคริสตจักรหรือ ผู้รับใช้พระเจ้าออกไปในทางที่ตอบสนองต่อเนื้อหนังและต่อโลกต่อวัตถุสิ่งของแต่เราก็จะยืนหยัดที่จะตอบสนองต่อพระมหาบัญชาของพระเยซูเท่านั้น อยู่ในความ ชอบธรรมอยู่ในความ อยู่อยู่ในแผนการและพระประสงค์ของพระเจ้าในการที่จะขยายแผ่นดินของพระองค์เท่านั้นเอเมนนะครับนะเราก็เอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราเมื่ออ่านแล้วมันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เป็นเรื่องของยูดาห์เยรูซาเล็มและไม่เกี่ยวกับชีวิตของเราเลยนะพี่น้องครับในพระธรรมพันธสัญญาใหม่บอกกับเราว่า อย่าเลียนแบบคนในยุคนี้ นะ แต่ให้ค้นหาว่าอะไรคือสิ่งที่ชอบพระทัยสิ่งอะไรที่สิ่งที่ยอดเยี่ยมที่พระเจ้าพอพระทัย นะอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุด นะพันธสัญญาใหม่ก็บอกกับเราดังนั้นท่ามกลางความเสื่อมทรามความเลวทรามของผู้คนหรือความไม่ถูกต้องเราจะทำในสิ่งที่ถูกต้องเอเมนมาถึงข้อคิดคำถามจากพระธรรมของพระองค์ คุณใช้ชีวิตอย่างไรในขณะที่ผู้คนเสื่อมทรามลง ใช้ชีวิตอย่างไร นะครับ คนรอบข้างคนอื่นๆเนี่ยผมก็ได้ ให้แนวในการประยุกต์ใช้ มาบ้างแล้วเนาะ แล้วการใช้ชีวิตท่ามกลางความเสื่อมทรามเนี่ย เราใช้ชีวิตอย่างไรเนาะ พี่น้อง เราอยู่ใน ท่ามกลางที่มีความบาปอยู่เยอะ มียาเสพติดมีการพนัน มีการล่อลวงนะมีสื่อลามกอนาจารเราใช้ชีวิตอย่างไรท่ามกลางสิ่งเสื่อมทรามเหล่านี้ พี่น้องเราตอบด้วยตัวเองเนาะก็ว่าเราใช้ชีวิตอย่างไรและ ข้อที่สอง จะดำเนินชีวิตในความชอบธรรมได้อย่างไร นี่คือสำคัญที่สุดเราจะดำเนินชีวิตในความชอบธรรมของพระเยซูเนี่ยได้อย่างไร เราไม่มีสิ่งอื่นเลยที่เราจะ ใช้หรือก็พึ่งนั่นคือมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะครอบครองเราต้องยกชีวิตของเราเนี่ยให้กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับพระเยซูคริสต์เป็นเจ้านายเป็นผู้ครอบครองบัลลังก์ชีวิตจริงๆที่จะขึ้นเราแล้วก็นำเราและเราก็จะเชื่อฟังพระคัมภีร์แล้วก็ทำตามพระคัมภีร์ชีวิตของเราก็จะอยู่ในความชอบธรรมของพระองค์ตลอดเวลาถ้าเราใช้กำลังความสามารถในความจำกัดของความเป็นมนุษย์เราก็จะทำอย่างนั้นเราก็จะทำอย่างนี้ไม่มีทางที่จะทำได้หมด เพราะเรามีข้อจำกัด ในระยะเวลาในความ เข้มแข็งแข็งแกร่งนะทุกด้านเนี่ยเรามีข้อจำกัดมากเลยความรู้ความเข้าใจเรามีข้อจำกัดเราพึ่งพระเยซูพึ่งพระเยซูในการขับเคลื่อนชีวิตของเราอ่านพระคัมภีร์แล้วก็ทำตามพระคัมภีร์แค่นี้เลยนะและชีวิตของเราก็จะอยู่ในความชอบธรรมของพระองค์ในทุกๆวันนะอธิษฐานต่อพระเจ้าพึ่งพระเจ้าในทุกๆวันนะทุกๆวันนะไม่ใช่ว่าอดีตที่ผ่านมาเราเข้มแข็งแข็งแกร่งเราผ่านมาได้แล้ววันพรุ่งนี้มะรืนนี้โอ้ นะผ่านได้ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยลืมพระเจ้าลืมพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำด้วยกำลังของตัวเอง นะไม่มีทางรอดนะพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์วันต่อวันก้าวต่อก้าวทำโดยกำลังที่มาจากพระองค์แล้วเราก็จะอยู่ในความชอบธรรมของพระองค์จะยืนหยัดอยู่ได้ท่ามกลางความเลวทรามทั้งหลายในความชอบธรรมของพระองค์จะบอกคนรอบข้างว่าพระเยซูคริสต์คือผู้นำทางชอบธรรมได้อย่างไร พระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยซูคริสต์จะนำความชอบธรรมคือจะนำชีวิตที่ชอบธรรมให้กับคนรอบข้างคนอื่นว่าพระเยซูเท่านั้นที่จะช่วยคุณ ให้อยู่ในความชอบธรรมได้พี่น้องไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเนาะแต่สิ่งที่เราทำได้คือพอเราอ่านพระคัมภีร์โอเคเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยซูคริสต์ในการที่จะนำเราให้อยู่ในความชอบธรรมเราพึ่งพระองค์อยู่ในการทรงสถิตของพระองค์และชีวิตของเราก็ยังอยู่ในสิ่งที่ถูกต้องถึงแม้สถานการณ์เลวทรามย่ำแย่ไปหมดแต่เรายังยืนหยัดอยู่ในความชอบธรรมคนรอบข้างคนอื่นที่เห็นชีวิตของเราเอ๊ะชีวิตของเราทำไมยืนหยัดอยู่ได้ในความถูกต้องชอบธรรม ก็บอกได้ว่าพระเยซูพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราขึ้นเราเมื่อเขาเปิดใจให้พระเยซูพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาครอบครองชีวิตแล้วก็นำพาชีวิตของเราเขาก็จะอยู่ในความชอบธรรมของพระเจ้าได้ตลอดเวลาด้วยเช่นเดียวกันเอเมนนะครับเราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตามครับพระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับข้อคิดจากพระธรรมของพระองค์ในเช้าวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อนเราแล้วก็นำเราให้อยู่ในความชอบธรรมของพระองค์เสมอตลอดเวลาพระองค์เจ้าข้า เราขอพึ่งพระองค์เท่านั้นเราอธิษฐานทูลต่อพระองค์ ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยกันแชร์ออกไปขอพระเจ้าพระพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป